DIY ไม้กวาดจากก้านมะพร้าวโดยมิสเตอร์แมนก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมนนะครับครับสำหรับขั้นตอนแรกก็ไปหาทางมะพร้าวนะครับจะสดหรือแห้งก็ได้นะครับอันนี้พี่แมนก็ใช้สดนะครับ จากนั้นก็เลาะใบออกจากทางมะพร้าวนะครับแบบนี้เลย โอเคครับนี่นะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เอาใกล้ๆถึงปลายเราก็พอแค่นั้นนะครับจะใช้แค่ ทางมะพร้าวทางเดียวนะครับ
ใช้ได้ไหมวะ ใช้ได้นะ
ถ้าบ้านใครไม่มีต้นมะพร้าวสดก็ไปหาทางมะพร้าวแห้งก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันครับผม โอเคก็จะได้แบบนี้เลยขั้นต่อไปก็ทำการกรีดใบมะพร้าวออกจากก้านนะครับ นี่ครับใช้มีดเล็กๆนะครับ ถ้าให้ดีจะต้องป้องกันความอันตรายจากมีดด้วยนะครับก็ใส่ถุงมือป้องกันด้วย นี่นะครับกรีดแบบนี้เลย ค่อยๆกรีดนะครับนี่ใช้มีดลากไปแบบนี้นะครับ นี่ครับใช้นิ้วชี้แล้วก็ลองไปกับที่ก้านของทางมะพร้าวเลยนะครับ ก็เหลาจนกว่าใบมันจะหมดนะครับจากก้านของมัน โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ อันนี้พี่แมนก็ ทำการเหลาเกือบทั้งหมดก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับอันนี้พี่แมนก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ก็จะได้ไม้กวาดแบบนี้นะครับนี่นะครับไม้กวาดนะครับจากก้านมะพร้าวนะครับก็สามารถ DIY ทำเองได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปเราก็จะตัดก้นนะครับตัดตรงก้นเพื่อให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็ตัดตรงปลายครับผมก็สามารถใช้กวาดได้ นี่นะครับ ตัดทั้งสองฝั่งนะครับก็จะได้กวาดได้นะครับ อันนี้ก็ตัดก้นให้เสมอกันนะครับ โอเคครับถ้ายิ่งมีความหนาความเยอะมากก็จะได้กวาดสิ่งของที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆได้ครับ นี่ครับปึ๊บจากนั้นก็ตัดปลายออกครับ ถ้าตัดปลายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะต้องการให้มันสั้นหรือยาวแค่ไหนนะครับพี่แมนก็จะเอาปลายที่ไม่แข็งแรงออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะกวาดได้แบบนี้เลย นะครับกวาดขยะได้ โอเคครับผมก็จะได้ไม้กวาดไปใช้เลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ สารพัดประโยชน์นะครับ
หมดยังเหรอหมดยังเหรอ
ใช้ตีแมลงหรือใช้ อย่างอื่นก็ได้ด้วยนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะเอายางมามัดในส่วนของด้ามจับนะครับ สองจุด จุดแรกก็ บนมือที่เราจับนะครับ จุดตรงนี้นะครับ จุดที่สองก็จะเป็นตรงปลายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไม้กวาดไปใช้ได้เลยครับผม ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมนนะครับ ขอบคุณครับ